สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกันพี่น้องมื้อนี้เฮ็ด พันปลากินเด้อน้อง ปิ้งปลา ปิ้งมั่มพี่น้องหมูต้มน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อกับผักเยอะแยะมากมายเด้อพี่น้องมามามากินนำกันพี่น้อง นี่ละวะ สบายดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดแต่เวียงมาฮอดแล้วเด้อพี่น้องมาฮอดเวียงจันทน์แล้วเด้อมาฮอดประมาณ
สบายดีสบายดี
3-4 โมงแล้ว มามากินข้าวแม่มอนมาเด้อแม่มอนไอ้คิงกินข้าวกับลูกนะแม่ อันนี้ไอ้มอนเด้อลูกชายล่าผู้ว่าอันนี้ไอ้ต้นหลาน ลูกอาพี่น้อง มามาพี่น้อง FC มาทุกคู่ทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อ ปิ้งปลาหมูต้มน้ำปลาพี่น้อง อันนี้มั่มซื้อมาแต่อันทะแขกพุ่นละ ขอบคุณเด้อพี่น้อง มาเด้อแม่หมอน ไอ้คิง สงกรานต์เจอกันเด้อแม่สงกรานต์ลูกสิไปยามอีกเด้อ ยังอีก2 เดือนปลาย กรอบ
เออ ได้ยินล่ะ
ลุยไหมแม่ มาเข้าคลิปให้เลย มาเบิ้งลูกเคยเด้อพี่น้อง
โอ้ย แม่งานที่นอนตื่น
มาเลยแม่กำลังมาแม่
เออ ไม่เห็นกิน
ฮะ พันปลา ลูกเคยก็ล่อล่อเด้อ เห็นบ่
เข้าต้น
คุณหากันนอนตื่น เอาไปได้กินข้าวตัว
ฮะ ฮะ
ว่าได้กินข้าวหวะ
ยัง
เออจัง ถ้ากินพร้อมพ่อสนะ
เออเอาก่อนเอาก่อน
ขอ10 นาที ผู้ใดสิด่าให้มาด่าค่อยพี่เด้อพี่น้องเด้อจะไปด่าเราเด้อแม่หมอนเด้อเราบ่ฮู้อิหยังเด้อ ด่าค่อยโลดค่อยเป็นผู้น้อยเราเป็นผู้ใหญ่แล้วบ่อยากให้ไผด่าเรา มักแตง ผักก็คือผักสลัดนะพี่น้อง หอมป้อม ผักชีหอมบัว มักแตง กินด้วย
กินพอสอง
ฮะ
กินพอสอง เข้าหมดเอียง
เอาให้เดินไปเขาก็ลืมเนาะ เข้าคู่มือคู่มือกันลืม แซ่บบ่ เป็นไง ไอ้ทำตัวแบบลืม
พวก
กล้ากินเลยแซ่บ มันเด้อ FC ทุกคน
เข้าเนาะ
เอาไปข้างนั้น ครับ
เฮ็ดให้นอสามคนแฮะ
แล้วล่ะลงมาเด้อเอิ้นพวก ท่ากินหลังกล้องก็มีพี่น้องแต่เจ้าอาย เริ่มกัน
หก
ฮะ
หก
น้ำมา มันทำที่กินข้าวปลา นะ ไปปิ้งปลากินอยู่อันนึงก็น้ำส้วมคุณนะ วันเข้าไปตอนนั้นนะ
หน้าอ้าง
น้าอ้างน้ำหัวน้าอ้างน้ำส้วม ติดแต่มาฮอดเฮือนพี่น้องแม่มอนแซดถาม เป็นห่วงเพิ่นบอกให้สู้ๆแม่มอนมาสู้ๆเด้อลูกเอ้ยว่าซั่น สิสู้ไปกับเราพี่น้อง อันอื่นบ่ได้เฮาก็บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวนำกับเจ้าเนาะเฮาก็บ่ได้เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของเพิ่นก็คือเรื่องของเพิ่นเรื่องส่วนตัวเพิ่นเฮาก็บ่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเพิ่นเด้อพี่น้องมีแต่อันสิ่งที่ฮู้ก็คือว่าข้อยกับแม่หมอนซื่อๆฮักแพงกันซื่อๆแต่ว่าบ่ได้ว่าคิดว่าสิไป อันเว้านั้นเว้านี้ยุแย่เราจังซั่นจังซี่ บ่ต้องคิดเด้อพี่น้องเพราะบ่มีอยู่ในสมองของข้อยเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปก็คือว่าฮักเราแพงเราซื่อๆอันเชื่องว่าเรากับคนอื่นผิดกันอีหยังกันหั้นน่ะเฮาก็บ่ฮู้บ่เห็นนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่ได้ไปซ้อไปสนเรื่องส่วนตัวของเพิ่นพี่น้องเฮาก็บ่กล้าเนาะเฮาก็เป็นผู้น้อยเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ที่เฮาเคารพเนาะพี่น้องเรื่องของเพิ่นก็เรื่องส่วนตัวของเพิ่นเฮาก็สิบ่ยุ่งเกี่ยวนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็อยู่ส่วนของเฮาว่าคือว่าเฮาฮักเพิ่นก็คือว่าเฮาฮักส่วนของเพิ่นเป็นของ ฮักเพิ่นสิ่งที่เพิ่นเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้คิดจะไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตของเราเรื่องส่วนตัวของเราบ่เด้อพี่น้องเด้อเรื่องของเพิ่นก็คือว่าเฮาบ่จะบ่ยุ่งบ่เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะให้เข้าอกเข้าใจกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินแรงกันเด้อคือบ่เฮ็ดมื้อนี้
กินข้าว
อืม
กำลังเฮ็ดวะ
อืม
มันมีก็จะเข้านะอีก
จ้องอยู่หั่นก็ได้
เกี่ยม
กินข้าวคือมาค่ำแต่ต้น
ฮะ
ไม่ได้คือมาค่ำแท้
เออไปงานหนองพญามา
แม่ดวงกินข้าวน่ะที่ไปใส่ แล้วจะเอาหมกแตงไปให้อยู่
ไปหนองพญา
เห็นไหม
ไปกินกัง ไปกินกัง
เอาฟองมาสด
หืม
เอาเส้นตัว
นี่เนาะ
ต้น มักน้ำหอม
ไปเบิ่งอยู่จัง ปิ้งปลา ต้มหมูน้ำปลา มันนะ ไปเบิ่งดู
นั่นแหละ
เจ้าหน้าที่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ อันซ่องสาวเหนือกินแซ่บพี่น้องเด้อกับซ่องน้องน้ำขิงกับยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับนี้ สบายดี
สบายดี
เอาไปหมดนะ
ขอขอบใจ